ครับก็ไม่บ่อยอะครับที่เจอส่วนใหญ่ก็จะประมาณว่า ต้องลงวิชาเพิ่มเกินที่กำหนดอะไรเงี้ยครับก็จะไปขออนุญาตอาจารย์ก่อนอาจารย์ก็จะให้คำปรึกษาประมาณว่าเกรดประมาณนี้ลงได้ไหมหรืออะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ ก็ไม่บ่อยมากครับ ก็จะมีแค่เจอประมาณคาบเรียนเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเรามีปัญหาก็ขึ้นไปบนห้อง หาอาจารย์ได้
เจอบ่อยไหมเหรอครับเจอก็ปีละครั้งอะครับส่วนมากจะเป็นปีละครั้งอยู่มา4
ก็ ปีละประมาณครั้งสองครั้ง
ปีก็เจอปีละครั้งอะ
โดยส่วนตัวเจอไม่ค่อยบ่อยครับส่วนใหญ่ก็เจอแค่ช่วงแบบว่าตอนเปิดเทอมแรกๆแบบเวลาต้องแบบไปขอลายเซ็นเขาเวลาจะลงวิชา
ถามว่าพบอาจารย์ที่ปรึกษาบ่อยไหมประมาณ 1 เดือนครั้งค่ะ แต่จริงๆอาจารย์มีวันนัดนะคะ เวลาว่างทุกสัปดาห์ค่ะ ให้กับเพื่อนๆได้ขึ้นไปพบ แต่ว่าถ้าไม่ว่าง หรืออาจารย์ไม่ว่างอาจารย์ก็จะโทรมาบอกหัวหน้าห้องค่ะ หรือว่าถ้าไม่ว่างจริงๆ ก็จะโทรมาหา นักเรียนเองเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถไปปรึกษาอาจารย์ได้ค่ะ
ก็เจออาจารย์ที่ปรึกษาบ่อยครับ เพราะว่าอาจารย์เขาก็เป็นอาจารย์ในภาค แล้วก็อาจารย์เขาก็ให้อยู่ให้คำปรึกษาได้ตลอดนะครับ แล้วก็เวลาจะมีอะไรที่ต้องให้อาจารย์เซ็นอาจารย์เขาก็จะถามเป็นบางส่วนครับว่าเออเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไร แต่ว่าอาจารย์เขาก็ให้ติดต่อแล้วก็ ให้เซ็นให้บ่อยๆครับ
ผมเจออาจารย์เกือบทุกวันนะครับ มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาอาจารย์เขาได้ในทุกเรื่อง แล้วอาจารย์เขาเป็นคนเป็นกันเองครับ ไม่ใช่ว่าแบบ ต้องมีระเบียบอะไรมากมาย คือเหมือนว่า ให้ความสนิทสนมต่อนักศึกษาดีครับ
ค่ะสำหรับทัศนคติที่มีต่ออาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์ที่ปรึกษาของหนูเนี่ยค่ะ เป็นอาจารย์ที่ดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลในเรื่องของการเรียน แล้วก็ในเรื่องของการทำกิจกรรมค่ะ จะดูว่าเด็กคนไหนเรียนมากไปกิจกรรมน้อย ก็จะเรียกไปบอกว่าทำกิจกรรมบ้างก็ได้ แต่ว่าถ้าเรียนตกแล้วกิจกรรมเด่น ก็จะเรียกไปบอกว่าทำเกรดขึ้นด้วยนะ แล้วก็ใครที่จะทายหรือว่าจะมีเกรดตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์จะขึ้นไปดูตลอด
ความรู้สึกที่ต่ออาจารย์ที่ปรึกษาสโมครับ ก็รู้สึกอบอุ่นมากครับ พอเวลามีปัญหาอะไรอาจารย์ก็ เข้ามาช่วยแก้ปัญหาตลอดเวลา ให้คำปรึกษาที่ดีครับ
ครับก็ดีครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า เหมือนกับยังไงเราก็ยังมีอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่ที่จะปรึกษาเรื่องเรียนอะไรเงี้ยครับ ก็อย่างที่บอกก็คือว่าเวลาต้องลงเพิ่มหรืออะไรก็จะไปขอคำปรึกษากับอาจารย์ อาจารย์ก็จะให้คำปรึกษา
เวลาเข้าไปหาอาจารย์อาจารย์ถึงแม้อาจารย์ไม่อยู่เราก็สามารถ ทิ้งเบอร์แล้วอาจารย์ก็จะติดต่อกลับมาได้ แล้วก็ ในส่วนการปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องชีวิต ในมหาลัยก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดครับและอาจารย์ก็จะเป็นคนยินดีให้คำปรึกษาตลอด
เป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างให้ทัศนคติในแล้วก็มุมมองในการมองสิ่งต่างๆ ให้เราแบบรู้สึกว่ามุมมองของคนที่เขาโตกว่าเราเป็นยังไงคือเขาพยายามให้ข้อคิดในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็พยายามให้ฝึกให้เราคิดว่าถ้าสมมติเราจะเจอปัญหาอย่างนี้ เราควรจะแก้ปัญหายังไง และถ้าแก้แล้วจะมีผลกระทบตามมายังไง เขาพยายามแบบให้เรามองความคิดหลาย ๆ แนว แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างจะใส่ใจในตัวเด็ก พอสมควรครับ เพราะว่าเจอเขาเขาก็ถามไถ่ตลอดว่าเราเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
ก็อาจารย์ที่ปรึกษาก็ ดีครับ รู้สึกดี เพราะว่าเขาดูแลใส่ใจดี แล้วก็ เป็นห่วงคะแนนของเด็กอะครับ ว่าถ้าเด็กเรียนไม่ดีควรมีข้อแก้ไขยังไง ครับ
คือเขาให้ข้อเสนอแนะเวลาเรามีปัญหา แต่ว่าคือเขา ไม่ค่อยได้มาพบมาก คือเหมือนเขาก็มีงานที่ต้องทำเหมือนกัน เราก็อยากจะเจอเขามากกว่านี้หน่อยนึง
ผมรู้สึกดีที่มีอาจารย์ที่ปรึกษาอย่างเงี้ยครับ ทำให้ผมมีปัญหาอะไรก็กล้าที่จะปรึกษาอาจารย์ ขอคำแนะนำเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาของตัวเองได้
ก็เป็นอาจารย์ที่ให้คำปรึกษาได้ดีค่ะ แล้วก็อาจารย์สุนทรีพีจะเป็นคนที่แบบคอยเข้ามาถามนักเรียนว่าแบบนักศึกษาว่าแบบ ช่วยแบบให้ช่วยปรึกษาอะไรไหมแล้วให้คอยเข้าไปคุยบ่อยๆว่าแบบเราเรียนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ก็จะคอยให้คำปรึกษาหลาย ๆ อย่าง ก็คือว่าในรายวิชาบางรายวิชาที่เราไม่เข้าใจหรือว่าเราอาจจะเรียนได้คะแนนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็จะคอยบอกว่าเป็นไงบ้างนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาหลายอย่าง ถือว่าเป็นความอบอุ่นนะคะที่รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการที่เข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ก็จะคอยให้เวลาว่างเสมอไม่เคยที่จะ บอกว่าไม่ว่างหรืออะไรนะคะ ก็ดูแลอย่างดีมาก
รู้สึกดีครับเพราะว่าอาจารย์เขาก็เป็นอาจารย์ในภาคด้วยแล้วอาจารย์เขาก็อยู่ให้เราเห็นด้วยไม่ใช่ว่าไม่เจอเลยอะไรเงี้ยครับก็เวลามีปัญหาอะไรแล้วก็ติดต่ออาจารย์ได้ตลอดครับ
ก็รู้สึกดีค่ะแบบว่าเจออาจารย์บ่อยก็จะเจอบนภาควิชาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ก็โอเคนะครับอาจารย์เขาก็คอยแบบคอยเป็นห่วงเรื่องนั้นฮะตอนนั้นได้คือเกรดเกือบติดโผก็โดนอาจารย์เขกหัวมาหนึ่งที
อืมแต่อาจารย์เขาก็ดูทุกเรื่องนะครับเขาก็ใส่ใจครับ
ครับ
ครับก็อยากจะให้มี เหมือนแบบว่าเป็นข้อกำหนดให้ชัดเจนว่า นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยจะควรจะเข้าไปพบ อาจารย์ที่ปรึกษา สักเทอมละครั้งหรือ2เทอมครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้แน่นอนไปอาจารย์ก็จะได้รู้สารทุกข์สุขดิบของนักศึกษาแล้วก็นักศึกษาจะได้ คำแนะนำที่ดีจากอาจารย์กันทุกคน
ก็อยากฝากถึงอาจารย์ว่าให้ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่ดีต่อไปแล้วก็สามารถ ที่จะให้นักศึกษาสามารถปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องครับนอกเหนือจากการเรียน
ก็เหมือนกับว่า ไม่ค่อยได้ไปเจออาจารย์บ่อยๆครับเพราะว่ามันไม่มีกำหนด fix ตายตัวว่าเราจะต้องเข้าไปหาอาจารย์เมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ อย่างเห็นของแบบภาควิชาอื่นเขาจะมีแบบว่าเป็นเหมือนคาบที่จะต้องแบบว่าเข้าไปพบอาจารย์ที่ปรึกษาเหมือนอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยครับถ้าแบบมีอย่างนั้น บ้างก็น่าจะดีเราจะได้แบบว่าเหมือนกับ อาจารย์เขาแบบถ้าระหว่างเทอมถ้าเราไม่เข้าไปหาเขาเขาก็จะแบบไม่รู้เลยว่าเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
อาจารย์เขาก็คงยุ่งอะครับเขาเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับนักศึกษาแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เนี่ย ก็อยากให้ เจอกันอย่างน้อยเดือนละ
เดือนละสักครั้งก็ยังดีฮะ
เดือนละครั้งครับ ครับต่อเทอมนะครับ
การเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับมันอาจบางคนอาจจะมองว่าอาจารย์ที่ปรึกษามีหน้าที่แค่เซ็นใบอะไรต่างๆ จริงๆแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาสามารถเป็นได้มากกว่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราแล้วก็อาจารย์จะเข้าหากันหรือเปล่า ถ้าเรามีการติดต่อกันคุยกันอย่างนี้ก็ทำให้แบบ อาจารย์ที่ปรึกษากับนักศึกษาสามารถมีความเข้าใจกันมากกว่านี้ครับ
อ๋อก็อยากให้ เจอกันทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็แบบประมาณว่านัดกันเจอกัน
อยากให้ อาจารย์พาไปเที่ยวบ้างค่ะ <laughs> ก็แบบว่า พาไปกินข้าวบ้างอะไรอย่างนี้เลี้ยงข้าวนักเรียนทั้งชั้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากฝากถึงอาจารย์นะคะว่าอาจารย์ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ทำงานนอกแล้วก็ทำงานวิจัยมากอะค่ะ